สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช็อตเด็ดบอลโลกกับแชมป์นะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอสกู๊ปนี้เพราะว่าเห็นหลายคนดูฟุตบอลโลกแล้วเครียดกันเหลือเกินแน่นอนคนดูอยากจะให้ทีมชนะ คนลงไปเตะก็อยากที่จะชนะ แต่ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นหลังจากผลการแข่งขันไม่เป็นไปดั่งใจนั้น อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะยกขึ้นมาพูดในวันนี้ และถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริง นักฟุตบอลในเอเชียคงอยากมีเงิน คงอยากไปเตะบอลในพรีเมียร์ลีกเหมือนนักบอลอังกฤษ แต่ในขณะเดียวกันครับ นักบอลอังกฤษก็คงอยากจะมีแฟนบอลเหมือนคนเอเชีย เพราะอะไรชุดนี้ฮะ ในการแข่งขันบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ระหว่างอังกฤษกับอัลจีเรีย อังกฤษทำได้เพียงเสมอ ทุกคนเซ็ง เราเข้าใจได้ทั้งสองฝ่าย แฟนบอลเซ็งเพราะควักเงิน 2-3 แสนบาท ซื้อตั๋วเครื่องบินและตั๋วเข้าชมมาชมถึงแอฟริกาใต้ มาเชียร์ถึงขอบสนาม แต่สิ่งที่เราเห็นได้ก็คืออังกฤษเองก็เล่นเต็มที่แล้ว เพียงแต่ว่าช่องว่างระหว่างทีมใหญ่และทีมเล็กมันแคบลงเรื่อยๆต่างหาก หลังจบเกมสิ่งที่ไม่น่าเกิดก็เกิดเมื่อแฟนบอลอังกฤษโห่นักบอลตัวเอง จนทำให้เวนรูนี่กองหน้าชื่อดังที่เดินผ่านกล้องถึงกับพูดประชดว่า <laughs> ดีจริงๆที่เห็นแฟนอังกฤษโห่คนอังกฤษด้วยกันเอง เป็นแฟนบอลที่จงรักภักดีสุดๆจริง ๆ และหลังจากเยอรมันโชว์ฟอร์มเทพถล่มอังกฤษตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย 4 ประตูต่อ 1 นักฟุตบอลอังกฤษก็ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในเชิงจิตวิทยาแล้ว นักกีฬาเวลาชนะไม่ต้องการหรอกกำลังใจ เพราะกำลังคึกกำลังอิ่มเอมกับชัยชนะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ นักกีฬาต้องการกำลังใจมากที่สุด ยามพวกเขาผิดหวัง เพราะคงไม่มีใครอยากเดินออกจากสนามในฐานะของผู้แพ้ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของกำลังใจผมว่ากองเชียร์เอเชียครั้งนี้ชนะใจคนทั้งโลกเพราะภาพนี้ครับ ข้ามจากยุโรปมายังเอเชียเกาหลีใต้ก็เหมือนอังกฤษครับ ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายแพ้อุรุกวัย 1-2 อย่างไรก็ตามความเป็นชาตินิยมแบบเข้มข้นของเกาหลีใต้ทำให้เราได้เห็นภาพนี้ครับ ภาพการต้อนรับที่ยิ่งใหญ่ที่เกาหลีใต้ คนเขาเข้าใจว่าหากนักกีฬาเต็มที่แพ้หรือชนะเราห้ามทอดทิ้ง แต่ต้องอยู่เคียงข้างพวกเขาตลอดไป ยิ่งไปกว่านั้นสปิริตของความเป็นเอเชียยังแข็งแกร่งและน่าภูมิใจเมื่อผู้นำเกาหลีใต้และญี่ปุ่นได้พบกันในการประชุม G8 ทั้งสองประเทศอาจจะแข่งขันเพื่อเป็นมหาอำนาจแห่งเอเชีย แต่ครั้งนี้เมื่อผู้นำทั้งสองประเทศได้เจอกันประธานาธิบดีของเกาหลีใต้อีเมียงบักก็เข้าไปพูดกับทางด้านนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นว่า ผมหวังว่าญี่ปุ่นในฐานะตัวแทนของเอเชียจะผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายโดยการชนะปารากวัยได้ เอเชียขอสนับสนุนคุณ นาโอโตะคังนายกของญี่ปุ่นก็บอกว่าขอบคุณครับ ผมจะนำข้อความของคุณไปบอกกับทีมฟุตบอลของญี่ปุ่น ฝีเท้าเราอาจจะเป็นรองยุโรปนิดๆแต่ผมว่าสปิริตการเชียร์และการดูกีฬาผมว่าเราชนะใจคนทั่วโลกครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับทิ้งท้าย